ครับน้าเอกขอส่งงานล้างรอกหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นไดว่านะครับ สตีฟนะครับ รอบ7นะครับ หมุนขวานะครับ เจ้าของรอกก่อนส่งมาเจ้าของรอกแจ้งว่าหมุนแล้วมีเสียง ที่ด้านฝั่งแม่เหล็กนะฮะ ผมก็เช็คดูแล้วมันก็ไม่มีเสียงอะไรนะ ปกตินะครับ เสียงแบบนี้มันก็เสียงปืนเสียงอะไรธรรมดานะครับ ปกตินะครับ เนี่ย มัน ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เสียงแบบนี้นะครับ เจ้าของรอกก็ใช้งานได้สบายใจนะครับ ไม่ต้องกลัวพัง เสียงปกติอยู่แล้วครับมันก็มีเสียงแบบนี้เสียงลูกปืนเสียงอะไรแบบนี้นะฮะ เสียงสปูนอะไรบ้างก็ปกตินะ เสียงแบบนี้นะไม่ได้ทำให้เกิดผลเสียอะไรนะครับอ่ะ อันนี้ก็ล้างเคลียร์ระบบนะครับ เป็นจระบีของ iOS น้ำมัน iOS นะครับ สะอาดสะอ้านเลยนะครับ คลีนเลยนะครับ ชุดตัวหนอนเฟืองตัวหนอนใช้จระบีของตัวนี้นะฮะ104 ตัวนี้นะครับ นุ่มๆนะครับ นุ่มนวลนะครับ ราบลื่นนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ชุดเฟืองนะครับ ใช้เป็นจระบีของ iOS นะครับ ลูกปืนทุกจุดเลยนะครับ เป็นของ iOS หมดเลยนะครับอ่ะ ตีแขนเปล่าก็เลื่อนๆนะครับ คลิกเสียงทำงานเสียงดังฟังชัดนะครับ เบรกก็แน่นๆนะครับ อัปเกรดจระบีผ้าเบรกใหม่นะครับ เติมจระบีใหม่นะครับ แน่นๆนะครับ ชุดสับชุดยกนะครับ โอเค สวยๆเลย นี่สะอาดเลยนะครับ สะอาดเลยนะครับ กลับไปใหม่กิ๊กเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ลูกปืนนี่ใช้ของเดิมล้าง แล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ ก็ใช้งานหมุนราบลื่นได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่หนืดนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูตอนผมรื้อกันนะครับ ว่าตอนมามัน สภาพเป็นยังไงนะครับ กับตอนผมล้างและประกอบนะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. What we made the plan, we did not care. Was a mistake. Why I never saw it. Why we made the plan, we did not care. Was a mistake. Why I never saw it. Like a twist, oh, make a big mess, oh.
Like a twist, make a big mess. Like a twist, make a big mess. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. Why we made a plan, we did not care. Was a mistake. Why I never saw it. Why we made a plan, we did not care. Was a mistake. Why I never saw it. Like a twist, make a big mess. Like a twist, make a big mess. Like a twist, make a big mess. Like a twist.